สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ มีน้องๆถามเข้ามาว่าคนเป็นไซนัสหรือภูมิแพ้สามารถเสริมจมูกได้ไหม เอ่อ การเสริมจมูกมาจากการรักษาโรคภูมิแพ้นะไซนัสนะคะ เกิดคนที่มีปัญหานะคะ ก็คือโครงสร้างผิดรูปนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการเสริมจมูกก็คือเป็นการปรับโครงสร้างข้างในเพื่อให้เกิดการระบายฝุ่น หรือเกิดการไหลเวียนข้างในนี่คือแบบเหมือนขับสารเสมหะทั้งหลายออกมาให้ดีมากขึ้น ก็จะช่วยลดในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ อันนั้นคือเป็นที่มาเริ่มแรกนะคะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของการเสริมจมูกนะคะ แต่ในคนที่เป็นภูมิแพ้หนักๆนะคะ แนะนำว่าต้องรักษาภูมิแพ้ให้หายนะคะ หรือสามารถทำควบคู่กับการเสริมจมูกน้องก็ต้องทานยาแก้ภูมิแพ้นะคะ เพราะว่าในขณะที่มีแผลนะคะ อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของแผลที่เปิดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Open Semi Open หรือ Close เรามีแผลในรูจมูกเนาะ ถ้าน้องเกิดมีน้ำมูก แล้วปล่อยให้น้ำมูกไหลมาเกาะที่แผล ภาวะเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็คือแผลไม่ติดนะคะ แล้วก็เกิดภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็คือการดูแลแผลสำคัญมาก น้องๆคนไหนที่ยังเกิดความสงสัยสามารถส่งรูปหรือเข้ามาปรึกษาน้องแอดมินได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ